พาไปดูประเด็นทางการเมืองร้อนแรงครับเกิดรอยร้าวภายในพรรคก้าวไกลครับหลังจากที่คุณพิธาออกมาเปิดศึกกับคุณปิยกนกครับกับคุณปิยบุตรแล้วก็มีคุณธนาธรเนี่ยออกมาเป็นคนหย่าศึกฮะเนี่ยกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับหลังจากที่คุณปิยบุตรครับออกมาโพสต์ตั้งแต่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโพสต์ในทำนองแนะนำพรรคก้าวไกลพยายามให้เอาชนะคำว่าแลนสไลด์ของพรรคเพื่อไทยได้แล้วก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างพลังเก่ากับพลังใหม่
อืม อ่ะ
และพรรคก้าวไกลเป็นตัวแทนกลุ่มพลังใหม่ครับคุณปิยบุตรบอกท่อนหนึ่งบอกว่าการเมืองอยู่ที่ความเชื่อผู้นำพรรคก้าวไกลมีศักยภาพเพียงพอที่จะทำให้คนเชื่อว่าพรรคก้าวไกลจะชนะในเขตเลือกตั้งหรือไม่
อ่ะ
ตรงนี้แหละครับขีดเส้นใต้เลยหลังจากที่โพสต์ออกไปแบบนี้ทำให้คุณพิธาออกมาโพสต์เลยโพสต์เมื่อวานในการครบรอบ 3 ปียุบพรรคอนาคตใหม่ครับคุณพิธาเนี่ยออกมาโพสต์รำลึกบอกว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ผู้นำพรรคก้าวไกลครบ 3 ปีแล้วแล้วช่วงหนึ่งของการโพสต์นะครับเป็นการตอบโต้คุณปิยบุตรบอกว่า เลิกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำ
อืม
เลิกทำตัวไม่เป็นมืออาชีพ ปล่อยให้เราเสียสมาธิจนเราลืมไปว่าศัตรูตัวจริงของเราคือใครพอได้แล้วมาเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ด้วยกัน ตรงนี้แหละครับหลายคนบอกว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
ระหว่างแกนนำพรรคก้าวไกลถึงขนาดออกมาซัดกันแบบนี้ครับแล้วที่สุดครับหลังจากที่คุณพิธาออกมาโพสต์แบบนี้ล่าสุดคุณปิยบุตรออกมาโพสต์ข้อมูลผ่านทาง Facebook โต้กลับทันทีครับบอกว่า
อ่า
สาระหลักๆเนี่ยที่มีการโพสต์ไว้บอกว่าคุณพิธาเอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้ผม
อืม
คนก็บอกเฮ้ยมันยิ่งร้อนแรงขึ้นมาใครกันแน่ที่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำแล้วจับเสือมือเปล่า
เออ โอ
อันนี้ยิ่งแรง้ขึ้นไปอีกเลยนะ พฤติกรรมแบบนี้ปล่อยผ่านไม่ได้เช่นกันผมจะทำบาปต่อพรรคก้าวไกลและประเทศชาติได้ยังไงอันนี้โพสต์ออกมาแบบนี้นะคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะทั้งคู่เนี่ยก็เป็นแกนนำของพรรคเป็นที่ปรึกษาของพรรคด้วยแล้วทำไมมาโพสต์ข้อมูลผ่านทาง
อืม
Facebook แบบนี้มันจะเกิดผลกระทบไหมจนล่าสุดครับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับก็ออกมาโพสต์จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกาวใจออกมาหย่าศึกทั้งคู่คุณธนาธรบอกว่าครบ3
อืม
ปียุบพรรคอนาคตใหม่ ผู้มีอำนาจเนี่ยทำลายการเมืองของเราไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณธนาธรโพสต์ไว้ก็คือบอกว่านับจากนี้เป็นต้นไปทั้งผมก็คือคุณธนาธรแล้วก็คุณปิยบุตรพร้อมสนับสนุนพรรคก้าวไกลส่งคุณพิธาขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แม้ว่าคุณธนาธรจะออกมาหย่าศึกแบบนี้ คอกันมาบอกว่ายังไม่จบนะถ้าทั้ง3คนเนี่ยไม่มาจับเข่าพูดคุยกันจริงๆจังๆแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งหรือไม่คอการเมืองจับตาอยู่นะอยากให้ทั้ง3คนมาเคลียร์กันเร็วๆครับแล้วอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมืองวันนี้ที่ศาลฎีกานักการเมืองนัดพิพากษาครับจำได้ไหมคดีของคุณกนกวรรณวิราวัลย์รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการครับตอนนั้นเนี่ยมีข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าเขาใหญ่ที่ปราจีนบุรีวันนี้ศาลฎีกามีคำตัดสินครับตัดสิทธิ์ทางการเมืองคุณกนกวรรณตลอดชีวิตนี่ไปซ้ำรอยกับคุณปารีณาไกรคุปต์เลยนะ
ค่ะ
อ้าวกลายเป็นว่ามีนักการเมือง2รายแล้วตามกฎหมายใหม่ครับถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเพราะว่า ประพฤติผิดจริยธรรมร้ายแรงของนักการเมืองเข้าไปครอบครองพื้นที่ป่าเนี่ยฮะ
อ้าวก็ถือว่าเป็นบรรทัดฐานเหมือนกันนะ
ครับ
ว่าไปรุกที่ป่าไม่ได้อะนะคะ
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้